ครับผมสวัสดี FC ครับยามมื้อเช้ามื้อนี้ก็หลังจากมาตาไฮตาหน้าแล้วครับ เซียนนาดีมาตาเลาะน้ำหน้าแล้วก็มา ตามต่อครับหวยลาวพัฒนานะครับ กับหลวงพี่เอนะครับ หลวงพี่เอหรือหลวงพี่เท่านะครับ หลวงพี่เพิ่นเปลี่ยนฉายาเพิ่นแล้วครับเป็นหลวงพี่เอเด้อ ครับเพิ่นก็ตัดหญ้า บริเวณวัดนะครับ เพราะว่าจ่อมือ ใกล้สิเข้าพรรษาครับ ทำความสะอาดบริเวณวัดแล้วก็ ต่อไปก็ <coughs> เข้าพรรษาแล้วก็เซียนนาดีก็จะไปติดตามเลข อุโบสถนะครับเลขอุโบสถแม่นนะครับแต่ละปีแต่ละรอบนะครับ เลขยอดอุโป ครับเวลาเพิ่นเข้าพรรษาเพิ่น ก็ไป พระสงฆ์เพิ่นก็ไปร่วม ตัวกันนะครับไปลงอุโบสถครับลงอุโบสถแล้วก็ หลังจากเพิ่นลงอุโบสถแล้วก็จะมียอด <coughs> ต้นเงินนะครับยอดต้นเงิน ยอดต้นเงินแล้วเพิ่นก็จะสรุปให้ฟังนะครับ ยอดต้นเงินแต่ละปีนี่ แตกหอด3ตัวก็มีนะครับยอดอุโบสถ ในรอบเข้าพรรษาเซียนนาดี ก็สิไปติดตามให้พี่ให้น้องอยู่ตลอดนะครับจนก็ สิลงอุโบสถนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เข้าพรรษา3 เดือนนะครับ อุโบสถก็อยู่มีอยู่ประมาณ ทุกศีล15นะครับทุกวันพระศีล15ก็จะมีอยู่จักศีล3 เดือนศีล15ครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ลงอุโบสถ ครับรอบนี้เฮาก็เขาไปติดตาม ตัวเลขแนวทางของ หลวงพี่กันนะครับ <coughs> น้ำในอ่างครับน้ำเขียวงามครับน้ำ อ่างพระแม่ธรณีอยู่วัดสามัคคีธรรม วัดบ้านนาดีนะครับของวัดบ้านเซียนนาดีอยู่นี่แหละครับเซียนนาดีก็มาอุปถัมภ์ คำเพิ่นอยู่นี่ประจำนะครับ แต่ว่า ส่วนมากสิได้มาแต่มื้อวันพระนะครับเพราะว่าเซียนนาดีมีงานหลายครับ ครับก็เข้าไปติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับเด้อ รอบนี้ก็ขอให้ปังๆนะครับสำหรับตัวเลขลาวพัฒนารอบนี้ รอบที่แล้วเพิ่นวิ่งให้มา เลขวิ่งเพิ่นเด่นให้มานี่ เขาแต่เลขวิ่งนะครับ <coughs> เพิ่นวิ่งเก้านะครับ <coughs> ส่วนจับคู่ครับ กับพ่อเขากระลุดนะครับ ครับก่อนที่เฮาสิเข้าไปเฮาก็มาขอพรปู่ ย่าอยู่ในวัดเฮานี่ก่อนครับขอบุญบารมีปู่ย่า ซอย FC ของเซียนนาดีให้ถูกหวยไปนำกันสุผู้สุคนนะครับเด้อครับ ปู่ ขอบุญญาบารมีองค์ปู่องค์ย่าอยู่ในวัดในว่านี่แหละครับ ครับ เข้าไปหาหลวงพี่เอนำกันครับ ครับ เอา อย่าเฮาอย่าเฮาเจ้าเจ้าเจ้า
โอ้ย
เจ้าเอ้ยเจ้ามานี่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 เร็ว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 เจ้าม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 า
มือกูยังจำบ่ได้อยู่เนาะ
เตือนธรรมศาสตร์ของเขานี่จำกันได้บ่ฮะมานี่มานี่ ธรรมศาสตร์ของ คนเฝ้าวัด สุนัขเฝ้าวัด <laughs> ครับนมัสการครับหลวงพี่ เป็นไดรอบนี่ <laughs> ครับเริ่มเลยได้บัดครับ เบิ่งตัวเลขแนวทางไปนำกันครับ
ลาวพัฒนาเพิ่นวันที่7เนาะวันที่7
ครับ
กรกฎาคม 66
นิมิตฝันบ่หลวงพี่
มันจำความฝันบ่ได้ <laughs> แล้ว
จำบ่ได้บ่ใค รแม่นเด้เนาะ
ครับ
ของหลวงพี่นี่ก็ผ่านมารอบที่แล้วเนาะเขาตะเลขวิ่งมันบ่ครับหลวงพี่
เลขวิ่งครับบ่ถือ
วิ่งตัวใดก่อนฮะ
วิ่ง4กับ9ว่าหั่น
วิ่ง 4กับ9ครับเขาเก่านะครับเด้อ เขาเลขเก่าเขาเลขเก่าล่างครับ เลขก็ตั้งลบคนดอก <laughs> เป็นตะเงิดเขาอาจารย์เดียวเรียกได้หลาย
จับบ่ถือ
ของผมก็เสียบแต้มคือเก่า มันบ่เขา น่าสิออก81ที่บังหันเนาะ คันบ่เขาตัวหนึงก็เขาตัวหนึงก็ใคร โอ้รอบนี้วิ่ง4ครับ วิ่ง4นี่แหละครับเลขวิ่งของหลวงพี่เพิ่นวิ่งตัวเดียว ตัวเดียวทนๆเลยครับเลขวิ่งเพิ่นบ่ให้หลายตัวครับ
ตัวนี้วิ่งตัวเดียว วิ่งตัวเดียว วิ่ง4ไป4 1 1 4ไป7 4 4 7ไป7 17 17
สุดนี้เป็นสุดเด่นป่ะครับ
ครับสุดเด่นเนาะตัวนี้
โอ้สุดเน้นๆพร้อม
เน้น
เน้นครับกลับให้พร้อมขึ้นนะครับเลข3คู่ครับที่จริง เลขเป็นกลับให้พร้อมครับ
0
รอบนี้มีเลข3ตัวพร้อมป่ะครับหลวงพี่
เดี๋ยวจะ
ถ้าเบิ้งเลข3ตัวเพิ่นครับ
เอา ตัวนี้ เบาเนาะ
โอ้ชุดนี้เป็นชุดร่องชุดเบาครับ
เบา ครับสุดเบา 3ตัว
ที่จริงเลข5คู่เด้อครับเด้อบ่หลายคู่ครับ
เอา ตอนนี้บ่มีตัวกันให้เอาแค่นี้เลย
ครับบ่มีตัวกันครับ อันนี้เลข3ตัวมั้งครับ
ครับผมอีก 3 ตัว
โอ้ยสุดยอดเลยนี่ละ FC ต้องการเลข3ตัวนะครับ174จุดประสงค์อยากได้หอระฆังก็บ่ได้เนาะรอบที่แล้วเนาะโอ้ย รอบนี้ขอให้ปังๆเด้อหลวงพี่ให้ได้หอระฆังมา ใส่วัดใส่ว่าเฮา หอระฆัง บ่แม่นกองเพลนะครับขออนุญาต
กองเพล
ครับขออนุญาตเว้าผิดกองเพลเนาะครับเนาะ
ครับ
บ่แม่นหอระฆังกองเพลครับ
กองเพล
ราคากองเพลอยู่เท่าใดครับราคาเกินๆไป
ประมาณ 16,000 17,000นี่แหละ
โอ้บ่ใช่ปัญหาดอกครับคันเลข
บ่ราคาสูงครับดอก
ครับถ้าเลขเขาก็บ่ใช่ปัญหาเด้อครับเด้อ
ประมาณ
บ่ใช่ปัญหาสำหรับราคานี้นะครับถ้าเลขหลวงพี่เขา
ก็เลขอะเน้น
ครับ
41เดี๋ยวมี3คู่นะครับเลขตัวเด่นเนาะ 41 74 71นะครับ
ครับ ครับผม
ตัวเบาจะเป็น06 68นะครับตัวกันมัน
6886
ถือว่าเป็นเบากันก็ได้ครับตัวนี้
ครับ ส่วนเลข3ตัว
3ตัวเป็น174
นี่แหละครับให้ไล่เด็ดเด็ดครับ
11 114นะครับ
ครับมาแบบมีให้ไล่เด็ดพร้อมเด้อครับเด้อ174114นะครับ
ครับก็เลขอยู่นี่ครับเป็น6ประตูอยู่นี่ครับ
ครับผม
เนี่ย
ครับรอบนี้ FC สันโศกมันกะจะลืมเด้อครับทำบุญนำหลวงพี่เพิ่น สิพา เขา ไปซื้อกองเพลนะครับมาไว้วัดสามัคคีธรรมครับ
สิ้นเดือนกับเขาพรรษานะครับเขาพรรษากับมีการ
ครับ จุดประสงค์เราอยากได้ก้อนเขาพรรษาครับ เอามาตีตึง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 ให้
เขาพรรษาเขาก็มีประเพณีตีกลองแรงนะครับตีกลองแรงกลองนั้น
ครับ ครับ เพราะว่าวัน สถิติทุกมันช่วงเขาพรรษาตี
ทุกศีลครับ
ทุกศีลนี่เนาะ
ทุกศีลครับ3 เดือน
ครับผม ครับ นี่แหละ พี่น้อง FC เฮาอยากมีชื่อมีเสียงดังคือจังกองเพลนะครับก็ร่วมมาทำบุญได้เด้อครับเด้อหลังจาก บ่ว่าสิทำบุญ โดยส่วนตัวหรือว่าทำบุญโดยบ่ได้มาจากแนวทาง รัฐบาล หวยกะยานะครับอยากทำบุญร่วม โดยจิตศรัทธาโดยตรงโดยที่บ่ได้มาจากการเสี่ยงโชคก็ ทำบุญได้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางรอบนี้ก็ ให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งไว้นะครับ เอาไปลุ้นไปเสี่ยงนำกันเพราะว่าเลขหาคู่เด้อครับเด้อเลขหาคู่ เสี้ยนหน้าดีก็เว้าบ่ถนัดปานใดดอกมื้อนี้คือเป็นหิวข้าวบ่ทันกินข้าวเช้าอยู่ <laughs> ครับ ครับก็ให้ FC เฮาแคปหน้าจอไว้ก่อนครับ ครับหลวงพี่ก็เชิญชวนสายบุญมาร่วมทำบุญนำได้เด้อครับเด้อ
ครับ มา รวมทำบุญร่วมกันนะครับ
ครับ
วัดสามัคคีธรรมบ้านนาดีตำบลพังงู
ครับผม
อำเภอหนองหาน
จังหวัดอุดรธานี
ครับ
ครับผม
ใครพลาดมาเส้น ถนนกุมภาวาปีหนองหานนะครับแวะเข้ามาได้ครับสี่แยกขาวัวเลี้ยวขวาธรรมะทางกุมภาวาปี
ครับ ครับผม
ธรรมะทางหนองหานก็เลี้ยวซ้ายนะครับ
ครับ
ห่างจากสี่แยกขาวัวก็ประมาณ500 เมตร
ครับส่วนรัฐบาลไทยหลวงพี่เฮ็ดแล้วหรือยังครับ
เอาตัวนี้ก็ได้ คลิปหนานะ
เอาคลิปหน้าครับเอาคลิปหน้าหลังจากหวย เล่าแล้วก่อนผมสิมาติดตามหวยรัฐบาลไทยให้ FC ต่อไปเด้อครับเด้อ ครับคลิปนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับเด้อ อันที่มี จิตใจใส่ศรัทธาอยากร่วมทำบุญก็ ทำบุญมาได้นะครับติดต่อมากับเซียนนาดีได้ครับ เพราะว่าหมายเลขบัญชีธนาคาร ก็ของเซียนผ่านเซียนนาดีได้เด้อครับเพราะว่าเซียนนาดีประจำอยู่กับวัดแห่งนี้นะครับอุปถากอยู่ในวัดแห่งนี้ เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับ จะมามอบไว้ให้หลวงพี่เพิ่น นะครับมอบไว้ให้หลวงพี่เพิ่น ไว้ถ่ายเพิ่นไปซื้อกองเพี้ยนนะครับบูชากองเพี้ยนมาไว้วัดนะครับ ครับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับขอให้ FC ทุกท่านสุขๆมันๆไปนำกันรอบ สองทุ่มครึ่งลาวพัฒนานะครับเด้อสวัสดีครับ